สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง ที เค Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ทางทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพเรือไทยในปัจจุบัน นั่นก็คือ MH หกสิบ S Seahawk Naval Helicopter เครื่องนี้ถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจทางทะเลโดยเฉพาะ ทั้งการค้นหาและกู้ภัยการต่อต้านเรือดำน้ำการโจมตีทางเรือและแม้กระทั่งการลำเลียงกำลังพลในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบันที่สุด MH หกสิบ S Seahawk เป็นหนึ่งในตระกูล Black Hawk ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย Sikorsky โดยนำโครงสร้างพื้นฐานของ ยู เอช หกสิบ Black Hawk มาพัฒนาต่อให้เหมาะสมกับการใช้งานทางทะเลมากขึ้น ความโดดเด่นของเครื่องนี้คือการปรับปรุงระบบอาวุธ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นและเกลือสูงของทะเล ในด้านการออกแบบภายนอก MH หกสิบ S มีลักษณะคล้ายกับ Black Hawk แต่มีการติดตั้งระบบป้องกันการกัดกร่อน ตัวถังเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยยืดอายุการใช้งาน รวมถึงการปรับแต่งระบบลำเลียงสัมภาระและผู้โดยสารให้รองรับภารกิจหลากหลายมากขึ้น เครื่องนี้สามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดถึง สิบสองถึงสิบห้า นายพร้อมทั้งอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์และยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวดไฮดรา เจ็ดสิบ จรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ปืนกล เอ็ม สองร้อยสี่สิบ หรือแม้กระทั่งปืนกลขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ สำหรับภารกิจโจมตีทางเรือ เมื่อพูดถึงสมรรถนะในปี สองพันยี่สิบห้า เฮลิคอปเตอร์ MH หกสิบ S ของกองทัพเรือไทยถือว่าได้รับการบำรุงรักษาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์ที่ใช้คือ ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี สี่ศูนย์หนึ่ง ซี Twin Turboshaft ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย แรงม้าต่อเครื่องยนต์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ความเร็วในการไต่ระดับก็ถือว่ารวดเร็วและมีความคล่องตัวสูง ทำให้เครื่องนี้สามารถทำภารกิจได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมไปถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยโดยในรุ่นที่ใช้งานในกองทัพเรือไทยจะมีการติดตั้งเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย ระบบอินฟราเรดและระบบควบคุมการบินอัตโนมัติทำให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ โดยเฉพาะในภารกิจค้นหาและกู้ภัย ซึ่งต้องการความเร็วความแม่นยำและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัย MH หกสิบ S มีระบบ Self Defense ที่สำคัญเช่นระบบเตือนภัยจากเรดาร์ระบบเตือนภัยจากการถูกล็อกเป้าหมายด้วยจรวด และระบบปล่อย flare หรือ chaff เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีจากอาวุธนำวิถี สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของนักบินและผู้โดยสารในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตราย สำหรับราคาในปี สองพันยี่สิบห้า หากพูดถึงราคาต่อเครื่องของ MH-60S Seahawk นั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และระบบอาวุธที่ลูกค้าเลือกใช้ ซึ่งหากแปลงเป็นค่าเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อเครื่องถือว่าเป็นการลงทุนที่สูงมากแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและประโยชน์ในการใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะกับกองทัพเรือที่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมและภารกิจที่ยากลำบาก ในแง่ขององค์การใช้งานจริงในประเทศไทย กองทัพเรือไทยได้ใช้ MH-60S สำหรับภารกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ การเคลื่อนย้ายทหารและยุทโธปกรณ์ รวมไปถึงการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพต่างประเทศเครื่องนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีภูมิประเทศซับซ้อนและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หลายคนอาจจะสงสัยว่า MH-60S แตกต่างจากรุ่น เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ อย่างไร คำตอบคือ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ จะเน้นหนักไปที่ภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำโดยเฉพาะ มีการติดตั้งโซนาร์และระบบตรวจจับขั้นสูงในขณะที่ MH หกสิบ เอส จะมีความหลากหลายในการใช้งานมากกว่า สามารถปรับเปลี่ยนจากภารกิจขนส่ง ไปสู่ภารกิจโจมตีทางเรือหรือการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมได้อย่างยืดหยุ่น สิ่งที่ทำให้ MH หกสิบ เอส เป็นที่นิยมในหลายประเทศก็คือความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนหลังการขายที่ยอดเยี่ยมของซิคอสกี้ ซึ่งมีเครือข่ายทั่วโลกทำให้การบำรุงรักษาและจัดหาอะไหล่เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและสำหรับกองทัพเรือไทยนี่คือหนึ่งในความมั่นใจที่ทำให้การปฏิบัติภารกิจสามารถดำเนินไปได้โดยไม่สะดุด โดยรวมแล้ว MH หกสิบ เอส Seahawk ถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ครบเครื่องทางด้านสมรรถนะ ความทนทานและความยืดหยุ่นในการใช้งานแม้จะมีราคาสูงแต่เมื่อพูดถึงความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับกองทัพเรือไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องนี้ยังคงเป็นกำลังหลักที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลได้อย่างแข็งแกร่ง และนี่ก็คือรีวิวโดยละเอียดของ MH หกสิบ เอส Seahawk Naval Helicopter เครื่องบินที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลในยุคปัจจุบัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง ที เค Studio ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ